สวัสดีครับอยู่กับช่องรักถิ่นเกิดครับวันนี้ตรงกับวันที่3ตุลาคม2568ครับมาอัปเดตข้าวหอมมะลิครับกข15ครับตอนนี้เขาถอดรวงแล้วครับ อันนี้คือแปลงนาข้าวที่เราตัดใบไปนะครับตอนช่วง กลางเดือน กรกฎานะครับถึงต้นเดือนสิงหานะครับ ตอนนี้นะครับเขาเริ่มถอดรวงแล้วนะครับที่เห็นก็คือ ความสูงอยู่ที่ประมาณเกือบ2 เมตรนะครับข้าวตอนนี้ผมขังน้ำไว้อยู่นะครับยังไม่ได้ปล่อยน้ำออกนะครับ นี่ครับข้าวของเรานี้ใส่ปุ๋ยนะครับสูตรเดียวนะครับคือสูตร28 20นะครับ1ไร่2งานนะครับผมใส่อยู่ที่2กระสอบนะครับโดยแบ่งใส่3ครั้งนะครับ ทีนี้ตัดใบข้าวกับไม่ตัดใบข้าวนี่ การตัดใบข้าวนี่ได้ผลผลิตเยอะไหมนะครับก็ นี่ครับ สิ่งที่เห็นก็คือถ้าเราตัดแล้วมันมีน้ำนะครับ ก็คือจะไม่มีหญ้าส่วนตรงนู้นนะครับที่ตรงไกลๆนะครับแปลงนี้นะครับเห็นไหมครับยังมีหญ้าเหมือนเดิมเพราะว่า ช่วงนั้นมันจะสูงกว่าทางนี้นะครับทำให้หญ้ามันขึ้นได้เหมือนเดิม ก็ ผลผลิตก็จะน้อยกว่าทางนี้แน่นอนครับดังนั้นการตัดใบข้าวที่จะให้ผลผลิตที่ดีนะครับก็คือ เพิ่มปริมาณผลผลิตก็คือต้องมีน้ำนะครับช่วงที่ตัดต้องมีน้ำด้วยนะครับนี่ครับ วันนี้พามาอัปเดตข้าวหอมมะลิกข15ครับ นี่รวงข้าวนะครับ ครับก็ฝากติดตามข้าวแปลงนี้ด้วยครับว่าจะได้ผลผลิตเท่าไหร่นะครับสำหรับปีนี้นะครับ